พบกับช่อง Max Million Channel นะครับแต่วันนี้เราจะมารีวิวโมเดลนะครับ เป็นโซโลวาโนะนะครับผม ในชุดวาโนะคุนินะครับ เป็นงานของแบรนด์เพตโตนะครับ ดี เอ็กซ์ เอฟ นะครับผม ก็อันนี้ได้เป็นมือสองมานะครับ แต่เราลองมาแกะดูกันครับว่าประกอบออกมาแล้วจะเป็นยังไงบ้าง สวยไหม เรามาดูกันนะครับ นี่นะครับ โซโลวาโนะคุนินะครับผม เรามาดูกันครับ อันนี้ก็แกะจากกล่องไปรษณีย์มาแล้วนะครับ ก็เป็นมือสองนะครับผม ชู ผ้าคลุมนะครับ อันนี้นะครับ ดาบซูซุยนะครับผม ก็เป็นดาบที่โซโลได้มาจากภาคทิลเลอร์บาร์กนะครับ เกาะที่ไปสู้กับพวกเก็กโคโมเรียนะครับ ได้มาจากร่างของซามูไรเรียวมะนะครับผม โอเค ดูชิ้นต่อไปกันครับ ชิ้นต่อไปนะครับ เป็นผ้าคลุมนะครับ ผ้าคลุมในภาควาโนะคุนินะครับ ก็จะเป็นเขียวๆนะครับ แล้วก็จะมี ลายเฉดสีนะครับ เป็นเขียวแก่เขียวอ่อนนะครับ แล้วก็ลายพระอาทิตย์นะครับ เป็นช่วงที่โซโล เข้าภาควาโนะแรกๆนะครับ เป็นชุดนี้นะครับผม มาลองดูตัวโซโลกันครับ นี่นะครับ ตัวโซโล ก็จะเป็นตาเดียวนะครับ คาบรู้สึกจะเป็นไม้ ไม้คล้ายๆไม้จิ้มฟันนะครับ แล้วก็ ทำผมแบบนี้นะครับ แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย ซามูไรนะครับผม แล้วก็จะมีดาบนะครับ ติดตัวมา ปอกดาบสามอันนะครับ แล้วก็จะมีดาบสองเล่มนะครับ ที่ติดตัวอยู่นะครับ ก็จะมีแยกแค่ดาบซูซุยมาให้นะครับ เล่มเดียวนะครับผม เดี๋ยวเรามาประกอบกันครับ ก็จะเป็นงาน ดี เอ็กซ์ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โซโล่ ก็ค่อนข้างสวยนะครับ ใครชอบก็แนะนำนะครับ เก็บสะสมกันได้นะครับผม ลองดูครับ ใครหาซื้ออยู่ก็ตามในเพจ Facebook ตามร้านโมเดลต่างๆนะครับ ลองหาได้เลย เป็นโซโลชุดวาโนะคุนินะครับ งาน ดี เอ็กซ์ เอฟ นะครับผม โอเค เรียบร้อยครับ หนึ่งตัว ลองมาดูตัวต่อไป ตัวต่อไปนะครับ ผมแกะไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูกัน อ่าโซโลลงก่อนนะ ซันจินะครับ งาน บี ดับเบิลยู เอฟ ซี นะครับผม ก็จะเป็นงานมันจะมีทำมาสองสีนะครับ งาน บี ดับเบิลยู เอฟ ซี ตัวนี้จะมีเป็นสีปกตินะครับ กับสีพิเศษที่เป็นขาวดำเหมือนในมังงะนะครับผม ซันจิ บี ดับเบิลยู เอฟ ซี ก็เป็นแบรนด์พิโตเวอร์ฟิกเกอร์คอลเซียมนะครับ อันนี้ผมใส่ฐานไว้แล้วนะ เพราะว่าตรงฐานเนี่ยมันจะมีพลาสติกร้าวๆนะครับ ได้มือสองมา ผมก็เลยอัดแน่นไปก่อนเลยนะครับ ตัวฐานกับผ้าคลุมนะครับผม ก็จะมีแยกมานะครับ ที่จริงจะมีฐานนะครับ ฐานเปล่าๆผ้าคลุมนะครับ แล้วก็ตัวเนาะ อันนี้ตัวซันจิ แล้วก็หัว นะครับ ตัวบุหรี่อ้าปากนะ แต่ว่าไม่หล่นนะครับ นี่ครับตัวครับ เก่งสแล็กนะครับ เสื้อจะเป็นออกขาวๆเงินๆนะครับ จะไม่ใช่แบบขาวด้านๆเลยนะ เป็นขาวแบบสีออกเงินๆเทาๆนะครับ แล้วก็เงาๆด้วยนะ ผมให้ดูเสื้อชัดๆ โอเค ก็ตัวนี้ถ้าใส่นะครับ ก็ต้องใส่ตรง ถอดหัวก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ ใส่ตัวเข้าไปในผ้าคลุมก่อน มันจะมีแง่งล็อกอยู่ข้างหลังนะครับ เสียบลงไป
เอาค่อนข้างแน่นนะ แล้วก็ใส่หัวนะครับ ตามเข้าไปนะครับ เสียวบุหรี่หลุดเหมือนกันนะดูเปราะบางนะ โอเค
ก็ประมาณนี้ครับ ตัวซันจินะครับผม ก็เป็นงาน บี ดับเบิลยู เอฟ ซี นะครับ งานก็ค่อนข้างสวยนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้มาสองตัวนะครับ เดี๋ยวเทียบไปดู จะเป็นคนละงานนะครับ โซโลเนี่ยจะเป็นงาน ดี เอ็กซ์ เอฟ นะครับ สเกลจะเล็กกว่านิดนึงนะครับผม ซันจิเนี่ยเป็นงาน บี ดับเบิลยู เอฟ ซี ตรงฐานอย่างเงี้ยครับ ฐาน บี ดับเบิลยู เอฟ ซี ก็จะใส่แล้วก็จะใหญ่กว่านะครับ เราก็จะเป็นท่า action นิดนึงของงาน บี ดับเบิลยู เอฟ ซี จะคล้ายๆทรง battle ส่วน ดี เอ็กซ์ เอฟ เนี่ยก็จะเป็นสายแบบยืนเท่ๆนะครับผม กล้องให้ดู ใครชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยนะครับ มีโมเดลใหม่ๆ หรือว่าคลิปอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวเราลงให้ดูเรื่อยๆนะครับผม ฝากติดตามด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ